สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นโอกาสพิเศษนะครับ คือผมสงสัยมานานแล้วเมื่อก่อนนะ ที่ยังไม่เคยทำคลิปเนี่ย เห็นเขากินข้าวกินอะไรกันทำไมมันเสียงดังแท้ๆเขาทำยังไงกัน เราก็ลองกินมันก็ไม่ดังขนาดนั้น ซึ่งไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะครับ การกินเสียงดัง แต่วันนี้ผมจะมาทดสอบว่า เขาทำกันยังไงนะครับ เคี้ยวให้มันเสียงดังขนาดนั้นนะครับผม อ้าวเริ่มจากการก็คืออุปกรณ์ที่ผมจะมาใช้ทดสอบในวันนี้นะครับ
ทั้งหมดนี้ทดสอบนะครับ
มีอะไรบ้าง มีแคบหมูกรอบๆนะครับ มีโกแก่ มีปาปริก้า ขาดไม่ได้นะครับ คือแตงกวาที่เห็นเขากินโชว์กัน ก็มีปาปริก้า แล้วก็มี มีโคกกระป๋องเดี๋ยวจะเปิดให้ดู แล้วก็มีข้าว ข้าว ลาบหมู หมูย่าง จากเซเว่นนะครับผม เดี๋ยวจะลองกินแบบคือ จะลองกินแบบใช้ไมค์กับไม่ใช้ไมค์สายนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวแกะเลย โอแกะก่อน ตอนนี้คือผมใช้ไมค์สายติดที่หน้าอกนะครับ ไมค์สายติดที่หน้าอกตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงแกะ ได้ยินเสียงแกะ สมกันไปเลย จริงๆเมื่อกี้ ซื้อข้าวมากินนะครับ <coughs> ก็เลยนึกได้ว่า ดีกว่ากินแบบไม่มีประโยชน์ กินแบบทดสอบให้เพื่อนๆได้ได้ยินกันด้วยดีกว่า ก็เลยวิ่งไปซื้อขนม ปั่นจักรยานไปซื้อขนมมาอีก นี่ครับ จะได้เขาเรียกว่ากินแบบมีประโยชน์ นี่แหละครับผมเดี๋ยวอ่ะลองเปิดกระป๋องให้ฟังก่อน อันนี้คือใช้ไม้นะครับผม ใช้ไม้ติดปกเสื้อครับ อ่ะโอเค อัดกันยาวๆเลยนะครับผม ตอนนี้คือเสียบไม้เริ่มใหม่ เริ่มจากกินน้ำก่อนนะครับ เลยดูด้วย ไม่ได้นัดหมายนะครับ เลยจริงๆ โอ้สุดยอด ทีนี้ลอง โปเต้ โอ้มันไม่ได้มีโปเต้เลยนะครับผม มันมีคอนเน่กับปาปริก้า ปาปริก้า ซึ่งมันจะไม่ค่อยกรอบแล้วครับ ลองแคบหมู พอได้ไหม กินอีกหน่อยจริงๆอาจไว้ใกล้กว่านี้ก็ดี แคบหมูนะฮะ อืมไคลแม็ก แตงกวา <coughs> แป๊บหนึ่งครับ ติดคอ <coughs> อ่า อืม อืม อ๋อ แตงกวาครับผม นี่ไหมใกล้ๆหน่อย ทุกอย่างไม่ค่อยกรอบหรอกครับ อืม อืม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  ทีนี้ลองเคี้ยวข้าวเฉยๆ คือกินแบบ ให้น่าอร่อยมากว่างั้นเถอะอืม นี่ครับ คือการทดสอบ คอนเน่ ปาปริก้า แคบหมู อ่ะทีนี้ ถอดไม้นะครับถอดไม้ ถอดออกไปเลย เริ่มใหม่ ตอนนี้ ไม้อยู่นี่นะครับ กินน้ำก่อน พยายามทำให้เสียงดังที่สุดแล้ว เลอด้วย เลอจริงๆนะครับ กินข้าวปกติเสียงดังหน่อย แตงกวา เดี๋ยวนี้ เสียบครับเสียบ หลบหน่อยติดฟัน เสียบแล้วครับคุณผู้ชม ลองมา ครับหมู ขนม ข้าวหมู น้ำ มีเลอทุกครั้ง ของแท้ แตงกวาลองไปยัง โอเคครับผมวันนี้ก็แค่มาทดสอบให้เพื่อนๆได้ได้ดูกันนะครับผมว่าเสียงมันมายังไงนะครับ ไมค์สายไมค์ต่อภายนอก ก็ถือว่าสำคัญมากครับผม เดี๋ยวตัดภาพไปก่อนนะครับผม ขอกลืนก่อนครับผม สวัสดีครับ